สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวนะครับ วันนี้ก็สีสีวันนี้เป็นวันดี ถือว่าเป็นวันที่ผมมีความสุขอย่างยิ่งยวดอีกหนึ่งวันนะครับ กับคำอวยพรในหัวใจผมนะนะครับ เรื่องอะไรนะครับ เรื่องด้านซ้ายด้านขวานี่เองครับ ทุกท่านดูนะครับนะด้านซ้ายด้านขวาถ้าท่านใดนะครับ สายคำนวณชอบคำนวณเองนะ ด้านนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าโอ้อาจารย์ขี้เกียจคิดเอาตัวเลขมาเลยด้านนี้นะ เหตุผลคืออะไรครับ เรามาดูกันครับ มันมีเหตุผลนะวันนี้ผมดีใจมากนะครับ แล้วก็เพิ่งได้รับข่าวสาร วันนี้เป็นวันที่เดี๋ยวเปิดปฏิทินก่อนนะ วันนี้เป็นวันที่สิบนะครับ วันนี้วันที่สิบนะ เห็นไหมครับ ยันยันยันนะครับ ดูนะครับ เราก็เราจะมาพูดถึงว่าข่าวดีอย่างแรกผมตั้งใจเสมอว่าเมื่อไหร่เนาะจะมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากกลุ่มเรา เรียกว่ากลุ่มเรา อย่างที่สองจากผู้ติดตามเรานะครับ ก็คือคนเดียวกันเนี่ยครับ ทั้งอยู่ในกลุ่มเรา ทั้งอยู่ติดตามเรานะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับหนึ่งนัยยะวันนี้ผมจะจะมาพูดถึงว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบนะครับ วันที่สิบนะ เขาเพิ่งได้คุยกับผมเมื่อวานนี้ นัดดูดวงกันผมก็ผัดไปเรื่อยนะตามภาษาผมนะสุดท้ายเขาก็บอกว่าว่างวันไหนอาจารย์เอาวันนั้นแหละ ผมก็ว่างวันอาทิตย์นะ สาเหตุเหมือนเดิมผมไม่สบายมากๆนะครับ เสียงผมก็ไม่ค่อยมี เหมือนเดิมนะครับลอตเตอรี่ที่เขาถูกคือวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาพูดกับผมเลยว่าเขาติดตามและเขาชอบมากหนึ่งคำที่ผมพูด คือผมบอกทุกท่านเสมอว่า บทสวดอย่าขาดนะครับ บทสวดอย่าขาด บทสวดคืออะไร มิเตพาหูหาตินะครับ เขาท่องเป็นประจำนะครับ นี่คือคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ทุกเช้าเขาทำอะไรบ้างรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เขาไม่ศรัทธาเท่าไหร่นะเขาพูดคำนี้ไม่เท่าไหร่ แต่พออายุมากแล้วเขาเริ่มจะชอบที่จะเข้าวัดนะครับ ด้วยเหตุผลต่างๆเขาเริ่มเข้าวัด ฝึกสมาธิวัดไหนที่เขาบอกว่าฝึกเขาไปเลย หนึ่งในวัดที่เขาไปเป็นประจำนะ อยู่แถวสมุทรสาครสมุทรสงครามก็คือวัดเกตนะครับ ผมก็ลืมชื่ออีกแล้วนิสัยผมนะเกตตุงเกตอะไรสักอย่างหนึ่งเส้น ลงไปภาคใต้ดิเห็นชัดเจนเลย เขาไปฝึกสมาธิที่นั่น ฝึกกรรมฐานที่นั่นเลยนะครับหนึ่ง ถ้ามีโอกาสเขาจะไปฝึกสมาธิสองตักบาตรทุกเช้าเป็นประจำ สามคาถาที่เขาบอกว่าสวดเป็นประจำคือมิเตพาหัวตีผมก็ถามว่าเอามาจากไหนก็เอามาจากอาจารย์เนี่ยอาจารย์ ยันอาจารย์ให้หนูมาเขาบอกยันนะ ให้ให้ก็ลืมนะครับดังนั้น มันคือคุณเลยคุณทำได้ไหมเขาทำได้คุณต้องทำได้เขาได้รางวัลที่หนึ่งคุณก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะอะไรรางวัลที่หนึ่งมีทั้งหมดร้อยใบ เขาถูกหนึ่งใบและเขาโทรมาหาผมเลยนะครับอาจารย์ อันนี้ผมขออนุญาตใช้รูปนะเขาบอกผมบอกว่าผมขออนุญาตใช้รูปนะผมจะปิดหน้าไว้แล้วก็ขออนุญาต โชว์หน้าสามท่านนี้นะนะครับโชว์หน้าอันนี้คงไม่เป็นลิขสิทธิ์นะนะครับคุณ เรียกว่ากองสลากพลัสนะเขานำเงินหกล้านบาทไปมอบถึงที่เลย นะครับเขาบอกว่าแอบอาจารย์แต่ว่าผมขอเขานะนะครับดังนั้น ผมขอเขาอย่างไรนะครับหนึ่ง ผมคุยเขาเมื่อวานเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเต็มตามคลิปนี้เลยเขาโทรมาดูดวง อ่ะผมถามว่าทำไมต้องดูดวงล่ะก็อาจารย์บอกว่าก่อนสิ้นปี <laughs> โอ้ยน่ารักมากนะครับก่อนสิ้นปีมาเล่าสู่กันฟังเขาก็ไม่บุ๊กเขาไม่พูดนะ นะครับคุยกันสักพักหนึ่งอาจารย์หนูจะบอกว่าถูกหนูถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเพราะอาจารย์ โอ้โหคุณ ผมก็ฮะเพราะอะไรอ่ะเพราะอาจารย์ หนึ่งที่ถูกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าอาจารย์หนูตามอาจารย์มาเป็นปีแล้ว นะครับอาจารย์บอกว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤษภา นะครับเป็นต้นมาเลยเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งพฤษภามาเนี่ย จนถึง วันที่หนึ่งกุมภาหกเก้าต้องซื้อ นะฟังเขาพูดนะต้องซื้อเขาก็ซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เขาถูกใบเดียวเพราะว่าเขาซื้ออะไรไหมครับเขาซื้อเจ็ดแปดใบหนึ่งแปดเจ็ดใบหนึ่งเขาเลยถูกใบเดียว โอ้โหถูกใบเดียวผมว่าจุดทูปจะไปคุณนะครับเขาบอกเขาซื้อ นะครับนี่คือเราคุยกันเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวทีเนี้ยผมบอกว่าผมขอปิดนะ เพราะทุกท่านเขาอยู่ในกลุ่ม นะครับอยู่ในกลุ่มแต่ไม่ใช่กลุ่มเรี่ยรายเงินเป็นกลุ่มที่แลกเปลี่ยนช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ เลขที่เขาซื้อประจำนะครับเห็นไหมครับว่าเขาบอกว่าซื้อซื้อประจำเลยจานทะเบียนทะเบียนรถของเหมือนกันเลยผมก็บอกว่าคือกันนี่แหละนะครับแต่ด้วยความบังเอิญคุณรู้ไหมว่าเขาเรียนโรงเรียน มัธยมเดียวกับผมนะครับอยากจะจุดใต้ต่ำตอจริงๆนะเพราะว่าเราไม่เคยรู้กันมาก่อนเลยพอผมเห็นปุ๊บเอ๊ะ ทำไมโรงเรียนเดียวกันเขาเลยบอกว่ารู้ไหมว่าเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน ก่อนที่เขาจะเฉลยว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะเราก็แลกเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวจะยาวเนี่ยครับคือยันเหมือนผมเลยนะครับเห็นไหมว่า ยันนะครับยันบอกว่าอยู่เอาไว้ติดโทรศัพท์เลย อ่าดวงคนมันจะถูก แต่เราต้องไปดูดวงเขาเพราะวันนี้เอาทุกเม็ดนะครับดังนั้นเขาบอกว่าอาจารย์ บทสวด ที่อาจารย์ชอบพูดอ่ะมิเตพาหุหติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินหนูท่องเป็นประจำเห็นไหมครับเห็นไหมเป็นประจำไม่ใช่โอ้ย เวลาผมไปสอนลูกศิษย์นะ ผมบอกลูกศิษย์ไปวัดทำไมไปขอพรไปขอขอใครขอพระพุทธองค์ขออะไรขอให้ลูก มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเห็นไหมคุณจะทำอะไรคุณต้องขอ ไม่ใช่คุณไปแล้วคุณก็เออยกมือไหว้กลับเลยนะโอเคนั่นคือคุณโชคดีแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดคุณขาดเหลืออยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรต้องขอ เห็นไหมเขามียันติดตัวเขาจะบอกว่ามิเตพาหูหติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินอันนี้ผมไม่ได้เตรียมกับเขาเลยนะนะครับผมไม่ได้เตรียมนะผมบอกว่าอ๋อจังไดค่อยถูกล่ะเดี๋ยวก็ถามคุยคุยกันนี่แหละนะครับเขาก็เล่าสู่กันฟัง ต่อมาเขาเลยบอกว่าเอ้ย ผมอยากรู้ดวงนะนะครับผมอยากรู้ว่าเหตุผลอะไร ผมจะได้มาตกผลึกว่าอ๋อจะได้เอามาไว้สอนลูกศิษย์ว่าผมไม่เคยเห็นดวงคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันนี้สารภาพผมไม่เคยดวงอะไรต่างผมเห็นมาเยอะดวงอันนู้นอันนี้ดวงที่ว่า เห็นมาเยอะแต่ไม่เคยเห็น และเราไม่กล้าที่จะไปเอาดวงของคนอื่นเข้ามาเพราะอะไร แถวบ้านแถวบ้านเขาเรียกว่า ขี้โม้ ดัดจริต ไม่จริง มันเกิดขึ้นได้แต่นี่คือดวงคนที่มาดูดวงกับเรากับเขาอยู่ในกลุ่มที่ไม่ต้องเสียเงิน นะครับผมต้องขออนุญาตเขาก่อนนะอ่านเอานะครับหนึ่งผมขอบอกว่าขอไว้เป็นดวงครูเพราะผมสอน ผมสอนลูกศิษย์นะ ผมสอนอยู่กทม นะครับสังขวัฒนะแถว ทุ่งครุ นะครับเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วถ้าเกิดใครมีโอกาสไปเรียนนะครับพื้นฐานโหราศาสตร์ดังนั้นผมเลยว่าเอ้ยผมเอาไว้ผมขออนุญาตสอนนะนะครับนี่คือดวงเขา ลูกศิษย์ผมดูชานะ ลูกศิษย์ผมเพราะอะไรดวงเป็นดวงครูที่ดีหนึ่ง หนึ่งคืออะไร ลัคนาอยู่นี่ ดวงมีโชคไหมลูกศิษย์ มีโชค ที่ผมสอนจนปากฉีกอะครับ ใครก็ตามที่มีพระเกศอยู่ลาภะ อยู่ลาภะเห็นไหมลัคนาอยู่นี่ตรงนี้เป็นลาภะ จะไม่มีคำว่าไม่มี เนี่ยต้องใช้คำว่าไม่มีเห็นไหมมันเกิดขึ้นจริง นะครับ อันนี้เขาก็บอกผมความจริงนะอาจารย์พี่หนูมีหนี้เยอะอ่ะอันนี้ตรงความจริง แต่ดวงเดิมบอกว่าไม่มี ผมจึงสอนลูกศิษย์เสมอว่าต่อให้มันยากเย็นแสนเข็ญอะไรก็ตาม บั้นปลายคุณก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ เห็นไหมโจทย์มันขึ้นจริง เขาบอกเขามีเขาบอกว่าเขาทำงานเขาได้เงินเดือนละเกือบห้าหมื่น สี่หมื่นไปปลายเลยเกือบห้าหมื่น แต่เป็นหนี้ หนึ่งดูแลแม่ดูแลลูก โอ้โห ดูแลคุณพ่อคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์ ดูแลคุณแม่ เห็นไหมหัวใจเขาเป็นหนี้เป็นสินเพราะจุดนี้เขาบอก นะครับ ไม่มีเงินเก็บเลยอาจารย์แต่คนนี้คือหัวใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับชาวบ้านชาวเมืองเขาบอกว่า อันนี้ผมเอาคำพูดจากเขานะ เจ้าจะผูกคอตายไหมหนี้สินเยอะแท้เห็นไหม แต่คำว่าหนี้สินเขาอันเกิดจากลูกเลี้ยงลูกดี ลูกจบวิศวะด้วยนะเห็นไหมนี่ลูกเรียนวิศวะด้วยนะครับจบวิศวะด้วยนะครับสองแม่ป่วยหนักสามคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์ เพิ่งเสียชีวิตตอนเขาบอกนะตอนปีถ้าเกิดผมจำผิดนะหก ปีหกหกหก นะคุณพ่อคุณพ่อแม่นะคุณพ่อคุณแม่เพิ่งเสียชีวิตตอนปีหกหก เห็นไหมหัวใจเขา กับคุณดูนะ ใครก็ตามที่มีดาวเกตเป็นดาวมหาอุด อยู่ลาภะนี่มันคูณสองให้เลยกับ เกตนี่เป็นเทวดาสีแฝงมาอยู่ตำแหน่งการเงินผมสอนเป็นประจำใครก็ตามที่มีเลขหกหรือเลขเก้านะอยู่ตำแหน่งลาภะหรืออยู่ตำแหน่งการเงินคนนั้นจะไม่มีคำว่าไม่มี นะครับแต่ดวงนี้เขาบอกเลยว่าอาจารย์ หนูหาเงินตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่จำความได้ เหนื่อยมากในการหาเงิน แต่ขอโทษ มีดาวเกตหนุนกับ เจ็ดแปดในกลุ่มนี้เห็นไหมคุณดูช้านะแปดกับเจ็ดอยู่เนี่ยเขามาหาคุณแน่นอนแต่มาเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่ง มาตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูดาวจรกันนี่คือดาวเดิมนะเห็นไหมครับ ดูช้านะจุดหลักเดี๋ยวผมจะรวมดาวให้คุณดู นะผมจะรวมให้คุณดู คนนี้สวดมนต์ไหว้พระเพราะอะไรอาทิตย์เป็นมหาอุด ใครก็ตามที่มีพระอาทิตย์เป็นมหาอุดนะลำบากตั้งแต่เล็กบั้นปลายสบาย ไม่ใช่อู้เป็นมหาอุดแล้วจะสบายไม่จริงเพราะเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะสบายคุณต้องลำบากเสียก่อน นะโจทย์ดีเนื่องนั้นโจทย์ง่ายๆเวลาดูว่าคุณจะมีโชคไหมดูว่าคุณมีดาวลาภะหรือไม่แล้วคนนี้นะครับก่อนจะถูกลอตเตอรี่นะเขาไป นั่งสมาธิ ก่อนที่เขาจะถูกลอตเตอรี่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้เป็นประจำนะครับเป็นประจำเห็นไหมบุญต่อบุญไม่ใช่ว่าพอถูกลอตเตอรี่แล้วไปนั่งสมาธิไม่ใช่นะเขาทำก่อนหน้านั้นนะครับกับโอ้โหเหนื่อยในการหาเงินเหลือเกินแต่เห็นไหมครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปลว่ายิ่งใหญ่เดี๋ยวคุณคอยดูนะเจ้าเลขกลุ่มเนี้ยคนที่เรียนกับผมจะหาเหตุและผลได้อย่างแยบยลและเข้าใจที่เขาเรียกว่าสองขาเห็นไหมสองขาอะไรคือสองขาอาจารย์ลองคอยดูนะครับสองขาคืออะไรนะครับสองขาคืออะไรเขาถูกลอตเตอรี่ช้าๆนะเขาถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งสองขาคืออะไรคุณดูนะเจ้าเจ็ดแปดเงิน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 นี่คือดาวจรณวันที่หนึ่งนะหนึ่งตุลาเงินคือดาวจรหนึ่งตุลามาอยู่ตำแหน่งลาภะเห็นไหมเจ็ดแปดมาอยู่ลาภะมันแปลว่าอะไรโชคให้เงินเงินให้โชคอยู่แค่นี้แหละทายแค่นี้จริงๆแต่เจ็ดแปดมันแปลว่าอะไรเล็กๆไหมไม่มันแปลว่าใหญ่ๆมันสะกดให้เลยว่าใหญ่ๆนะครับไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่ๆเจ็ดแปดแปลว่ายิ่งใหญ่เนี่ยเราสองขาอีกขาหนึ่งคืออะไรอาจารย์เห็นเห็นเลขเก้าไหมเลขเก้าเนี่ยเดิมอยู่ลาภะเราเนี่ยเดิมอยู่ลาภะไปอยู่ไหนไปอยู่เงินเห็นไหมครับไปอยู่ไหนไปอยู่เงินนี่เขาเรียกว่าสองขาช้าๆอีกแล้วนะกับดาวประจำตัวเขาเป็นดาวอะไรดาวประจำตัวเขาเป็นดาวมฤตยูมาอยู่ช่องไหนจรน่ะมาอยู่ช่องเงินโชคดีไหมโชคดีนะครับกับเขาเรียกว่าโคตรนวานวางโคตรกับเลขหนึ่งเป็นดาวประจำตัวอยู่สองที่เลยอยู่กับหนึ่งหกเจ้าดาวจรนะครับเขาไม่สนใจที่ผมสอนว่าเขาไม่สนใจหรอกว่ามันจะตกอริมรณะวินาศาแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ได้คู่มิตรคู่ท่าคู่สุพลเขาบอกติ๊กข้อถูกไปก่อนเลยนะครับติ๊กถูกเลยกับเจ้าหนึ่งเห็นไหมหนึ่งตัวเองอ่ะดาวประจำตัวเองอ่ะมาอยู่มาอยู่อะไรมาอยู่ตำแหน่งการเงินส่วนสี่อย่าเพิ่งไปสนใจเพราะอะไรก็เขามีดาวประจำตัวสามพระองค์นี่เห็นไหมเขามีสามพระองค์อ่ะสองพระองค์มาอยู่เงินอีกหนึ่งพระองค์อ่ะได้คู่มิตรคู่ท่าคู่สมพล สนุกไหมโหราศาสตร์เห็นไหมเขาว่าโหราศาสตร์ไม่ไม่หลอกดังนั้นน่ะดวงคนนี้ถูกลอตเตอรี่แล้วผมถามนะว่า เอามาจากไหน เอาอาจารย์ <laughs> ก็อาจารย์แหกปากอยู่ไงบอกว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดอย่าลืมเด้อ ร้อยปีอ่ะเขาจะมากระจุกกันอยู่ตรงราศีกุมอ่ะไม่ซื้อนะเสียดาย ไม่ซื้อเสียดาย แต่ซื้อมากซื้อน้อยแล้วแต่คุณเขาซื้อใบเดียวเห็นไหมเขาซื้อใบเดียวเองอย่าคิดมากอย่าโอ้ฟังโหรวิศวะเราทุ่มมิดเกเลยอย่าหยุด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 กลับไปเช็คดวงคุณก่อนว่าคุณน่ะมีดาวลาภะหรือไม่แล้วดาวลาดาวลาภะมาอยู่ช่องเงินไหมหรือมีดาวอะไรมาอยู่ในช่องลาภะเห็นไหมมีแค่นี้เอง ดาวลาภะ ดาวลาภะคุณน่ะนี่นี่คุณน่ะจรไปอยู่ไหน โอ้ยพูดแล้วสนุกนะแต่ว่ากลัวคุณเบื่อจรไปอยู่ไหนมาอยู่เงินเนี่ยจรมาอยู่เงิน แล้วเงินคุณน่ะจรมาอยู่ไหนไปอยู่ลาภะ เนี่ยเขาเรียกว่าสองขา เขาบอกว่าอาจารย์ได้เลขก็เลขอาจารย์ยังไงครับเขาก็พิมพ์อยู่นะว่าก็เอามาจากหนังสืออาจารย์ไงเดี๋ยวดูก่อนนะเขาพิมพ์ว่าไง ย้อนก็ดูก่อนนะ นี่เขาบอกว่าอุดหนุนหนังสืออาจารย์เนี่ยเห็นเนี่ยก็จังๆนี่แหละครับ บูชาแผ่นยันนี้ตั้งแต่ต้นปีอุดหนุนหนังสืออาจารย์เนี่ยเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะไม่รู้ด้วยว่าเรียนโรงเรียนประถมเอ่อเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวกันอีกก็ไม่เคยรู้เพิ่งรู้ตอนนี้แหละเมื่อวานนี้ นะครับ ผมไม่ได้ว่าหนังสือผมดีแต่หนังสือผมเอาไว้เป็นแนวทาง นะครับ ผมก็บอกเออเจ็ดเนาะในนี้เห็นไหม เขาเขาบอกว่าเขาดูอันนี้แหละ เจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยอาจารย์หนูวนๆอยู่เนี่ยบังเอิญเอานี่แหละนะครับ กองสลากมีกองสลากของ ป้ายแดงอะนะเขามีเราก็เอาตามนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะนี่คือดวงเขา ทำไมต้องอธิบายไปดูดวงตัวเอง ไปผูกดวงที่ว่าตัวเองมีลาภะไหม เนี่ยครับลาดาวลาภะมีไหมเนี่ยนับแบบนี้ลาภะลัคนาอยู่เนี่ยโยกหลังอะมีไหมแล้วดาวเงินเรามีไหมแล้วเงินตอนนี้มันไปอยู่ไหนเงินตอนนี้มันมาอยู่โชคเหมือนเขาไหมเนี่ยครับโชคเหมือนเขาไหมแล้วโชคเรามาอยู่ตำแหน่งการเงินไหมมันแค่นี้แล้วนะเพราะอะไรถ้าเราถามถึงเรื่องโชค กับเงิน นะครับแค่นี้เองโหราศาสตร์ อันนี้ผมก็เลยว่าอ๋อ วงในคือดวงเขาวงนอกคือดาวจรเห็นไหมเนี่ยมันก็มารวมกันนี่ผมทำให้ดูเลย จะได้ฝึกเพราะเอออาจารย์ดูเมื่อกี้มันดูยากเรามาลองรวมเห็นไหมรวมปุ๊บ นี่ข้างข้างในเนี่ยดวงเขา ข้างนอกเขาจรมาเนี่ยจร จรมาอยู่ลาภะ ส่วนลาภะเขาเนี่ยจรมาอยู่เงิน กับตัวเองเห็นไหมตัวเองอ่ะจรมาอยู่เงินหนึ่งส่วนมาอยู่ตำแหน่งนี้หนึ่งส่วนอยู่ตำแหน่งนี้หนึ่งส่วน แต่เนื้อแท้เนี่ยไปดูแค่ เราถามถึงเราไม่ถามถึงดวงเราถูกไหมเราถามถึงช่องลาภะกับเงิน อาจารย์หนูจะมีโชคไหมถามอ่ะเวลาลูกศิษย์ถามหนูจะมีโชคไหม มี แต่ไม่ยอมถามว่าอาจารย์แล้วหนูจะมีเงินไหม มันต้องคู่กันเห็นไหมมันต้องคู่กันเพราะอะไรสือว่าเฮ้ยโชคดีจังเลย คุณแม่ให้รถคันหนึ่ง โชค ได้รถมันต้องอยู่ช่องพันธุ ครับอุ้ยโชคดีจังเลยคุณแม่ให้เงินล้านหนึ่งเราต้องดูว่าโชค ไปดูไปดูอะไร ไปดูเงิน กับถ้าเกิดเราบอกว่า อาจารย์หนูจะขายที่ได้เมื่อไหร่ขายที่ได้เมื่อไหร่เราต้องมาดูเราขายเราขายเราขายเราไม่ได้เป็นคนซื้อ เราต้องมาดูช่องวินาศ แล้วก็ดูว่าดาวเงินเรามีดาวอะไรเข้ามาหรือไม่ เห็นไหม ติ่งติ่งเหลือบไปดูโชคหน่อยเมื่อโอ้ขายมาปีนึงแล้วอาจารย์ขายไม่ได้ต้องเหลือบไปดู แต่ถ้าเกิดติดป้ายใหม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูตำแหน่งโชคมาดูตำแหน่งว่าวินาศมันแปลว่ากู้หนี้ยืมสิน พังทลายไกลพ้นหมดไม่เหลือกับขายขายหมดเลย ขายยกล็อตเนี่ยต้องมาดูช่องวินาศ เพราะเราไม่ได้เสี่ยงโชค แต่โอ้ขายนานแล้วอาจารย์ ห้าปีแล้วขายไม่ได้โอ้เหลือบมาดูอันนี้ต้องเหลือบมาดูแล้วเพราะอะไร เผื่อจะมีโชคว่ามีคนแวะมาดู เห็นไหมโหราศาสตร์เขาไม่หลอกนะดังนั้นดาวจรสำคัญเรารู้แต่ดาวเดิมแล้วโอเคเรารู้ว่าเรามีโชคแต่คนเนี้ยถูก บ่อย เรียกว่าถูกเลี้ยงชีพอาตมาเพราะอะไรโอ้เอาเงินไปให้ลูกเรียนวิศวะ แม่ป่วยพ่อเป็นอัมพฤกษ์เห็นไหมเทวดาจัดสรรเลย เขาไม่ให้ดวงนี้ตายแต่เขาบอกโอ้อาจารย์หนูเนี่ย เรื่องหาเงินอีกโคตรทุกข์เลยอาจารย์เพราะดาวเสาร์อยู่ นะครับว่ากันไม่ได้ ตอนนี้สบายแล้วคนนี้นะครับดังนั้น ที่ผมบอกว่า คู่มือผมอะ คุณเอาไว้เลย เห็นไหมวันที่หนึ่งผมก็อ๋อ ผมก็ติ่งติ่งเจ็ดไว้นะผมก็มี ตามภาษาผมเนาะผมก็เขียนเขียนไว้ บางเขียนบ้างลืมบ้างนะครับผมก็ติ่งติ่งไว้เนี่ยเจ็ดแปดน่าจะเป็นงวดที่แล้วเนาะอารมณ์แบบเนี้ยแต่ถามว่าคุณแม่ผมหนึ่งหกหนึ่งงวดที่แล้วนี่พี่สาวผมถูก นะครับ เจ็ดแปดลูกศิษย์มีคนถามว่าอาจารย์ถูกไหม ผมจำไม่ได้นะครับ งวดนี้งวดที่ผ่านมาผมก็เอออย่าลืมนะอย่าอย่าทิ้งนะอย่างเงี้ยครับผมก็ติ่งติ่งแปดไปนะอย่างเงี้ยครับแต่คุณแม่ผมถูกนะนะครับเก้าแปดแปดเก้านี่แหละแม่ถูกเลย นะครับ ดังนั้นคือเอาไว้เป็นแนวทางเราจะได้ไม่ต้องไปเบี่ยงแหนะครับแล้วก็ที่ขาดไปได้ก็คือคู่มือเล่มใหม่ผมทำมาน้อยมากนะครับอันนี้ผมขอขอบคุณนะผมอยากจะบอกว่ามันเป็นขวัญกำลังใจผมแบบสุดซึ้งจริงๆนะผมว่าในใจผมสวดมนต์ว่าผมสวดมนต์ไหว้พระผมแทบไม่ได้ขอให้ตัวเองนะกับแค่ว่าขอให้คนติดตามผมนะถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งนะวันแล้วเขาก็ส่งข่าวดีมาให้ผมนะครับ แล้วก็ คนนี้อยู่ในกลุ่ม นะครับแต่กลุ่มนี้อย่าลืมนะผมขอแค่นี้เองผมเคยมีคนติดตามในกลุ่มนี้ห้าร้อยคน และผมก็ลบกลุ่มทิ้งเลยเพราะอะไรแนบลิงก์มาลิงก์เดียวเท่านั้นแหละผมลบทิ้งเลย จนแอดมินว่าอาจารย์ลบทิ้งเหรอผมก็ ลบทิ้ง นะครับอยากจะบอกว่ากดผิดก็ บาป ลบนี่แหละตั้งใจลบทิ้งนี่แหละนะครับเพราะอะไร คือเราเราต้องการคนมีความสุข เราเอาเลขฝันมาคุยกันเอาเลขคนนั้นมาคุยกันเอาเลขมันมีความสุขกับใต้สองอย่างคุณรู้ไหมว่าที่คนไม่ทะเลาะกันน่ะ หนึ่งนั่นคือพูดถึงเรื่องเรื่องลอตเตอรี่ไม่ทะเลาะกันเลย นะครับ ไม่ทะเลาะยิ้มมีความสุขนะครับ ดังนั้นขอแค่นี้เองการเข้ากลุ่มผมไม่ได้ขอเรียกร้องอะไรกับพวกคุณเลย นะครับแล้วก็แอดมินเขาน่ารักมาก ขออย่าคือ เรา นอนแอร์ดีแล้วนะครับนอนพัดลมสบายๆอย่าไปนอนที่เราไม่อยากนอนเนี่ยนะครับส่วนถ้าเกิดคุณจะถูกใจใครก็ตามนะคุณหลังไมค์คุยกันเลยผมไม่ว่า แต่อย่ามาเปิดเจิดเปิดเจ้ออันนี้ผมขอร้อง นะแต่ทุกคนกลุ่มใหม่เริ่มรู้นิสัยแล้วครับว่าไม่ทำนะครับส่วนตัวในเรื่องของคุณนะครับคุณอาจจะสนิทคนนี้คุณอาจสนิทคนนี้ ไปเลยไม่ว่ากันเพราะอะไรสังคมแบ่งปันนะครับอันนี้ก็จะยาวพอสมควรนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับว่า หนึ่ง ความโชคดีของเขาผมทวนให้นะที่เขาเล่าให้ผมฟัง นะครับหนึ่งเขาไม่เคยลืมบุญคุณพ่อแม่เขา สอง ตักบาตรทุกเช้า เท่าที่ทำได้เหมือนกันเมื่อก่อนไม่ทำ สามเข้าวัดฝึกสมาธิถ้ามีโอกาส เดี๋ยวนี้บอกว่าเข้าวัดแถวบ้านแล้วนะครับ แล้วก็มีคาถาที่ท่องเป็นประจำนะครับผมไม่ได้ เตรียมเขามานะเขาบอกเนี่ยมิเตพาหัวติแค่นี้อาจารย์เงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินพูดได้แล้วอะไรเงี้ยเอาแค่นี้ก็พอแล้วเราขอ เทวดาคือคนไปเกิดอย่าคิดมาก นะครับ เราจะขอเขาเราต้องคุยกับเขาผมขอเนี่ย ให้ผมหายเจ็บหายป่วยดึงเด้อเทวดาเจ้าขาผมกับกับเนี่ยให้ ให้คนที่ติดตาม ผมเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะบางครั้งเนี่ยมีน้องบางคนบอกว่าอาจารย์งวดนี้ได้ค่าขนมแมวได้ค่าอาหารแมวโอ้โหผมทุบอกเนี่ยโอ้ยถูกเนี่ยมันเลิศแล้วนะครับดีกว่า เหมือนโหรวิศวะไม่เคยซื้อเลยเนี่ยเห็นไหมครับดังนั้นก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับดังนั้นก็อย่าลืมนะมิเตพาหุหติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินขอให้ท่านนะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนคนนี้ ผมจะมีความสุขมากวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ